สวัสดีครับผม mr.glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นช่วงสปอยล์เอามัน เป็นช่วงที่พูดคุยเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะฮะหลังจากที่รีวิวหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean Salazar's Revenge ไปนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเนี่ยไม่ควรฟังเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้จะมาพูดคุยเพิ่มเติมสปอยล์แบบประเด็นไหนที่น่าคุยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก่อนที่จะไปพูดคุยสปอยล์เอามันนะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการสปอนเซอร์ใจดีจากทางบ้านที่ donate เข้ามาคุณธนวัฒน์พิมานมาศนะฮะแปดร้อยบาทนะฮะต้องบอกว่าเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของ channel นี้เลยนะฮะเพราะว่า donate มาหลายทีแล้วยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะและก็มีคุณวุฒิชัยแก้ววิหกหนึ่งบาทนะฮะคุณอนุรักษ์พิมลีห้าบาทคุณพิรพัฒน์ฤทธิ์มณีห้าบาทนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนแล้วฮะสำหรับการ donate เข้ามานะฮะทำให้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะไปพูดคุยกันเลยดีกว่านะฮะกับสปอยล์เอามันประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับตัวหนังนะฮะแต่เป็นชื่อเรื่องของหนังหลายๆคนสงสัยนะว่าหนังเรื่องนี้ภาคนี้มันชื่อไหนกันแน่นะฮะระหว่าง Dead Men Tell No Tales กับ Salazar's Revenge ใช่ไหมมันจะมีสองชื่อสับไปสับมาหลายๆคนอาจจะงงนะฮะพี่มันชื่อไหนกันแน่อันนี้เคยมีคนให้ข้อมูลกับผมมาแล้วนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะก็คือชื่อ Dead Men Tell No Tales เนี่ยเขาใช้ในประเทศอเมริกาเท่านั้นนะฮะสำหรับชื่อภาคชื่อนี้ส่วน Salazar's Revenge เนี่ยจะใช้ชื่อนี้นอกประเทศที่ไปฉายนะฮะก็คืออย่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆที่หนังเข้าฉายนะฮะหลายๆคนก็งงมันชื่อภาคไหนกันแน่อันนี้ก็คงจะกระจ่างกันแล้วนะไม่เกี่ยวกับหนังนะฮะแบบ หลายๆคนอาจจะอยากรู้ประเด็นแรกที่อยากจะพูดถึงกันเลยนะฮะหลายๆคนก็คงจะสงสัยมาตั้งแต่ trailer ตัวอย่างแล้วนะฮะว่าเฮนรี่เนี่ยเขาคือใครนะฮะคนที่หน้าเหมือนณเดชน์นั่นแหละครับสรุปแล้วมาในเรื่องเนี่ยเขาเป็นลูกของวิลเทอร์เนอร์นะฮะผมก็อันนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าแบบรายละเอียดอะไรเขาก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นเฮนรี่เทอร์เนอร์ส่วนนางเอกนะฮะคาริน่าสมิธเนี่ยในหนังเนี่ยเฉลยว่าเป็นลูกของกัปตันบาบอสซ่านะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เลยแหละโอ้โหคุยกันไปคุยกันมาบาบอสซ่าเข้าใจผิดนะฮะหลังจากนางเอกเนี่ยเล่าประวัติความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนมอบให้อะไรอย่างเงี้ยที่แท้แล้วเนี่ยบาบอซ่านี่แหละฮะเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนั้นแล้วก็เอาไว้ที่ลูกเล่ากันไปเล่ากันมาก็เลยรู้นะฮะว่าคาริน่าเนี่ยฮะเป็นลูกของตัวเองนะบาบอซ่าตอนแรกไปด่าคาริน่าด้วยนะว่าพ่อเป็นหัวขโมยนะฮะไปเอาหนังสือเล่มนี้มาจากไหนอะไรทำนองนั้นนะฮะนางเอกก็เลยรู้ทางนะฮะที่จะไปหาตีศูนย์เหมือนแบบดูจากดาวบนฟ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แบบพิกัดมาแต่ความตั้งใจที่แท้จริงของกัปตันบาบอซ่าเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเขาเอาหนังสือเล่มนี้ไว้กับลูกตอนเด็กเนี่ยเขาหวังว่าให้ลูกเนี่ยเมื่อโตขึ้นมาแล้วจะเอาไอ้ผลึกสีแดงที่มันปักอยู่กลางหนังสือเอาไปขายแล้วไม่ลำบากนะฮะที่ไหนได้นะฮะลูกเนี่ยออกตามหาพิกัดนี้เฉยเลยเพื่อแบบอาจจะได้ข้อมูลของพ่อเขาเองอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจออะไรประมาณนั้นวิลเทอร์เนอร์นะฮะสรุปแล้วนะครับบทไม่มีเลยนะฮะสำหรับภาคนี้ในตัวอย่างเนี่ยโผล่มาว่าว่าแบมแบมก็แบบทำให้คนดูลุ้นนะว่าพี่แกเนี่ยจะมีบทอะไรมากมายไหมที่แท้แล้วโผล่มาต้นเรื่องแล้วก็ท้ายเรื่องนี้ เดียวนะฮะหลังจากโดนล้างคำสาปได้แล้วก็โผล่มานะฮะไปเจอกับลูกนะฮะแล้วก็เมียโอ้โหจูบกันแบบดูดดื่มมากเลยแม่ต้องบอกว่าแก่ลงทั้งคู่เลยนะฮะสำหรับออร์แลนโดบลูมนะฮะแล้วก็เคียร่าไนท์เนาะภาคแรกๆนี่ยังหล่อยังสวยกันอยู่เลยนะฮะคิดถึงเลยเนาะตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วอ่ะโหในภาคนี้ออร์แลนโดบลูมนี่โหหน้าบวมแล้วส่วนเคล่าไนท์ก็โหโทรมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วคาริน่ากับเฮนรี่ในภาคนี้ก็ได้กันนะฮะคือแบบตอนจบเนี่ยอยู่ดีก็จูบกันงงนะอยู่ดีก็เหมือนมารักกันได้ยังไงไม่เห็นมีแบบฉากที่สื่อถึงกันว่าแบบเขาปิ๊งกันเลยอยู่ดีก็แบบได้ลงเอยกันเฉยเลยเฮียหนังว่าแบบจับคู่กันง่ายๆเลยผมก็สงสารแจ็คสเปโร่คิดว่าแบบในเรื่องเนี่ยอาจจะได้คู่กับคาริน่าบ้างนะฮะเหมือนพี่แกเป็นเกย์หรือเปล่าว่าแจ็คสเปโร่ภาคไหนก็ไม่เอาเมียนะอย่างภาคสี่ที่ไปลอยคอจะจูบกับนางเอกภาคสี่อยู่แล้วแล้วก็ไปปล่อยนางเอกภาคสี่ไว้บนเกาะซะอย่างนั้นหรือว่าเขาปักใจรักแต่อลิซาเบธสวอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแม่ของไอ้เฮนรี่อะไรฮะมัวแต่ไปอิจฉาวิลเทอร์เนอร์นะ <laughs> End credit นะฮะโอ้โหเกี่ยวกับวิลเทอร์เนอร์นะฮะหลังจากฟื้นมาจากคำสาปเขานอนกกเมียอยู่ดีๆนะครับก็มีเงาคนคนหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนตกใจมากๆเมื่อโผล่มาสันนิษฐานได้เลยนะฮะเพราะว่ามีกล้ามปูแบบนี้เขาคนนั้นก็คือเดวี่โจนนี่เองนะครับคือเนี้ยยังงงอยู่เหมือนกันนะฮะว่าภาคนี้เขาบอกว่าเป็นการผจญภัยครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับ Pirates of the Caribbean และถ้ามาสร้างภาคต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวของแจ็คสเปโร่แล้วก็เป็นได้เคยมีข่าวลืออยู่เหมือนกันนะฮะว่าภาคต่อของ Pirates of the Caribbean เนี่ยจะเป็นภาคแยกของวิลเทอร์เนอร์นะฮะ อันนี้มีความเป็นไปได้สูงนะฮะว่าภาคต่อไปเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องของวิลเทอร์เนอร์ที่เคยโดนคำสาปของเรือ Flying Dutchman นะฮะกับเจ้าเดวี่โจนเนี่ยที่โดนคำสาปเหมือนกัน อันนี้มีความเป็นไปได้ว่าเนื้อเรื่องของภาคต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของวิลเทอร์เนอร์กับเดวี่โจนแล้วหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมเดวี่โจนกลับมาได้ยังไงนะฮะ อันนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่าตรีศูลที่แบบล้างคำสาปของพวกโจรสลัดในท้องทะเลนั่นแหละฮะทำให้เขากลับมาได้ นี่ผมถ้าว่างๆผมจะลองทำคลิปแยกออกมาอีกทีนะฮะว่าทำไมเดวี่โจนถึงกลับมาแล้วกัน มีฉากปล้นธนาคารนะฮะที่เลียนแบบ Fast Five นะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าได้ไอเดียมาจากหนังเรื่องนั้นแน่ๆเลย ลากตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะผ่านเมืองตุ้มตามตุ้มตามนะฮะ แต่ทีมเรื่องของ Pirates of the Caribbean เนี่ยเป็นทีมย้อนยุคไง เป็นทีมแบบยุคโจรสลัดทำให้แบบอารมณ์มันก็ดูแปลกใหม่ไปจาก Fast Five นะ แต่คือแบบมัน Fast Five ชัดๆเลยฉากเนี้ยชอบนะผมชอบ ฉากประหารน่ะตอนที่แจ็คสเปโร่จะโดนประหารแล้วก็นางเอกจะโดนแขวนคอ อันนี้ก็ต้องบอกว่าได้ไอเดียมาจากในเรื่องวันพีซหรือเปล่านะฮะจะมีพูดสั่งเสียก่อนจะโดนประหารซะด้วยนี่นึกถึงวันพีซเลยเหมือนกันนะฮะฉากนี้ก็ชอบอยู่เหมือนกันนะผมชอบผมชอบ ฉากเรียกน้ำตานะฮะกัปตันบาบาซ่าตายตอนจบนะฮะหลังจากนางเอกรู้แล้วนะฮะว่าบาบาซ่าเนี่ยเป็นพ่อของตนเอง แต่ก็ตายง่ายเหมือนกันนะตอนที่แบบจะปีนขึ้นสมอเรือไอ้ที่แบบเป็นโซ่หย่อนลงไปนะฮะแล้วแบบปีนๆกันอยู่อย่างเงี้ยไอ้ซาลาซ่าเนี่ยกัปตันซาลาซ่าแม่งอยู่ใต้สุดเอ๊ะบาบาซ่าทำตัวเป็นพระเอกไงเนาะร่วงจากโซ่แล้วก็มีดปักปึ๊ชอ่า เอากัปตันซาลาซาไปตายด้วยนะฮะสำหรับกัปตันบาร์บอซ่าแม่เป็นการเสียสละชีพเพื่อชาติจริงๆนะฮะบทแม่งโคตรเลยจะให้ตายก็ตายง่ายๆแล้วตายนี่ไม่ใช่ตายเพราะอะไรนะฮะตายเพราะว่าแบบจมน้ำตายนะน่าจะโดนแรงกดน้ำตายนะสำหรับกัปตันบาร์บอซ่าและกัปตันซาลาซาผมก็ยังคิดสงสัยอยู่นะถ้าจมน้ำตายแบบเนี้ยตอนวิลเทอร์เนอร์คำสาปหายไปเนี่ยเขาอยู่ใต้น้ำเขาไม่สำลักจมน้ำตายบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ขำเหมือนกันนะถ้าลองคิดดูไอฉากแจ็คสเปโร่ตอนหนุ่มที่เห็นในตัวอย่างนะฮะพอมาดูในหนังจริงๆเนี่ยโอ้โหแจ็คสเปโร่ตอนหนุ่มแม่งยังหล่อเลยว่ะอันนี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเป็น ซี จี หรือว่าเอานักแสดงที่หน้าเหมือนเดฟมาแสดงนะฮะถ้าทำเป็นภาคย้อนไปในวัยรุ่นเนี่ยให้รู้กันว่าวีรกรรมของแจ็คสเปโร่ที่ทำให้แบบโจรสลัดเขาหมั่นไส้กันทั่วท้องทะเลคืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะ work อยู่นะและแล้วภาคนี้เรือแบล็คเพิร์ลก็ออกมาจากขวดนะฮะโอ้โหฉากนี้ก็เป็นอะไรที่เท่เหมือนกันนะฮะที่แบบทุบขวดแล้วก็เอาเรือลงน้ำเนี่ยโอ้โหค่อยๆใหญ่บุบบับบุบบับอะไรอย่างเงี้ยเท่นะเท่เท่เหมือนกันนะและก็ตลกพวกซาลาซาอยู่เหมือนกันนะฮะเป็นโจรสลัดซอมบี้เดินได้นะฮะคนตายแต่ไม่ตายอ่ะแต่แม่งมีจุดอ่อนที่ตรงขึ้นพื้นดินไม่ได้นะฮะขึ้นไปเนี่ยสลายฟรุ้งเป็นฟุ้งฟิ้งเป็นแบบเป็นขี้ถ่านขี้เถ้าอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยอย่างน่ากลัวแต่ขึ้นบกไม่ได้ที่ขำจริงๆไอ้เหี้ยหานะหลายๆคนคงตลกนะไอ้เหี้ยเอ้ยประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดนะฮะหลายๆคนบ่นอยู่เหมือนกันนะฮะว่ากัปตันแจ็คสเปโร่ภาคเนี้ยบทด้อยง่อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นช่วงชีวิตที่ตกต่ำของกัปตันแจ็คสเปโร่ด้วยมั้งทำให้แบบบทบาทในหนังภาคเนี้ยดูจะแบบอ่อนๆดอยๆกว่าภาคที่ผ่านๆมานะแล้วการแสดงของจอห์นนี่เดปก็แบบดูแล้วมันก็เฉยๆไปแล้วนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจอห์นนี่เดปเขาหมดไฟในการแสดงบทนี้หรือเปล่าแต่ดูแบบเฉยๆจริงๆนะถ้าสังเกตดูจากในหนังเรื่องนี้ไม่เด่นเหมือนภาคที่ผ่านๆมาแล้วบทเขาก็ไม่ส่งเขาด้วยคือเหมือนมาแสดงเอาเงินแล้วก็ไปไปอะไรแค่นี้ประมาณนั้นนะอย่างที่เขาเขาบอกเขาไม่อยากแสดงบทนี้แล้วอะไรแต่ก็ต้องมาแสดงเพื่อให้มีหนังภาคต่อต่ออะไรอย่างเงี้ยก็จบแล้วนะฮะสำหรับสปอยล์เอามันนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะก็ไม่รู้จะพูดคุยเรื่องอะไรต่อแล้วนะฮะถ้าใครมีประเด็นไหนที่แบบอยากพูดคุยอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็แบบพูดคุยกันขำๆนะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe กันนะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่ามีอะไรพูดเพิ่มเติมกันไหมอะไรอย่างเงี้ยไว้เจอกันใหม่กับการสปอยล์หนังเรื่องหน้าแล้วกันสวัสดีครับวู้